สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เกิดอะไรขึ้นครับกับหยุดแสมแพมที่ครับ ตอนนี้หยุดแสมแพมนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับนะ ในชุมชนนะครับนะ ก็ถ้ามันไปตรงใครต้องขออภัยนะครับนะ โพสต์เฉยๆนะครับ ไปตามอารมณ์ เกิดไปตรงกับสันดานของใคร อย่าเด้งรับนะครับ ก็ตามสะดวก เอาที่มึงสบายใจเลยนะครับนะ รูปภาพไม่เกี่ยวกับเนื้อหาใดๆ ดอกไม้สวยๆถ่ายเองครับ แต่น่าเสียดายไม่มีดอกไม้ปลอม ดอกธง FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับกับหยุดแสมแพมนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสิครับนะ วันนี้ทุกท่านครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แสมแพมนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ ถึงนิสัยของคนที่แก้ไม่หาย ที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนนะครับนะ ไม่รู้สึกสำนึกนะครับนะ รับบทถูกกระทำนะครับนะ แล้วก็ทำจนเป็นนิสัย ทำจนเป็นสันดานนะครับนะ ก็นะครับ คนดีชอบแก้ไข คนจัญไรชอบแถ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  มาสิครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโพสต์นี้กันนะพี่ครับนะ ต้องอ่านครับ เรื่องนี้ต้องอ่าน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะสิ ผมเห็นโพสต์มาหลายวันนะ ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คนบางคนนิสัยเสียแก้ไม่หาย ไม่ยอมปรับ <coughs> และไม่คิดจะเปลี่ยน เว่นเว้อเพ้อเจ้อไปเรื่อย โทษทุกสิ่ง โทษทุกอย่าง ยกเว้นโทษตัวมันเอง ทำเรื่องโกหก หาสร้างละครแต่งเรื่องสารพัด ในเรื่องเล่าของตัวมันเอง รับบทถูกกระทำจากคนอื่น ทำจนเป็นสันดาน ก็อยากตะโกนดังๆ เฮ้ย มึงจะสำนึกรู้สึกตัวกี่โมงก่อน คนดีชอบแก้ไข ส่วนคนจัญไรชอบแถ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  ใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น ไม่ต้องไปสาปแช่งให้เสียปาก กรรมเกิดจากการกระทำของตัวมึงเองล้วนๆ แฮชแท็กสมคำล่ำลือ โพสต์เฉยๆนะครับ ไปตามอารมณ์ เกิดไปตรงกับสันดานของใคร อย่าเด้งรับ ก็ตามสะดวก เอาที่มึงสบายใจเลย รูปภาพไม่เกี่ยวกับเนื้อหาใดๆ ดอกไม้สวยๆถ่ายเองครับ แต่น่าเสียดายไม่มีดอกไม้ปลอม ดอกธง นี่สิครับ เกิดอะไรขึ้นใช่สิครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แสมแพมเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ใครทำแสมแพมวะ ก็เห็นแสมแพมโพสต์นะครับสิครับ นั่นนะครับ คนดีชอบแก้ไข ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็ถอยออกมาครับ ถ้ารู้อะไรที่มันไม่ดีก็ถอยออกมานะครับนะ นะครับ คนพวกนี้มันไม่รู้สึกอะไร ผมไม่รู้ว่าโพสต์ว่าใครนะ ถ้าจุดๆไหนแล้วมันอยู่แล้วมันไม่ตรงจริตเรา หรือเรารู้ว่าคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถอยออกมาครับนะ ผมก็เป็นกำลังใจให้แสมแพมนะครับนะ ให้แสมแพมสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้กันให้ดีครับนะ เรา แสมแพมเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครหรอก แต่ก็ต้องแม่งจ้องจะมีคนไปหาเรื่อง มีคนไปสร้างดราม่า มีคนไป อะไรอย่างเงี้ย เราดูแล้วมันก็ไม่โอเคกับแสมแพมเท่าไหร่ เรามองนะ อันนี้เรามองนะครับ มันไม่โอเคเท่าไหร่ นั่นสิครับ คือมันไม่ใช่ครับ ผมมองแล้วมันไม่ใช่นะครับ นะ อะไรเนี่ย โพสต์อีกแล้วนะครับ เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้ว ประโยคนี้ไม่เกินจริง อย่าประมาทกับเงิน อย่าคิดว่าพรุ่งนี้จะหาได้เหมือนวันนี้ อย่ายึดติดไปกับความสำเร็จในอดีต อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเด็ดขาด อย่าหลงไปกับความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย อย่าคิดว่าคนอื่นจะหวังดีกับเราขนาดนั้น จงเตือนสติตัวเองให้ตลอด วางแผนชีวิตการงานการเงินให้ตลอด วางแผนเพื่อความสำเร็จและอย่าลืมวางแผนเพื่อวันที่ล้มด้วย โอ้โห FC ครับ หวานเจี๊ยบนั่นสิครับ หวานเจี๊ยบได้สิ ก็เป็นกำลังใจให้แสมแพมครับนะฝากติดตามช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่หยุดแสมแพมนะครับมีผู้ติดตาม500กว่าคนนะสิครับนะ ก็เป็นกำลังใจกันครับก็ถ้ารู้ว่าใครไม่ดีเราก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นครับแสมแพมนะครับนะครับ อะไรรู้ที่เราว่ามันไม่ดีเราก็ถอยออกมาอย่าเข้าไปใกล้นะสินะครับ มันรู้ว่าเราไม่ดีมันก็เราก็แค่นั้นเองครับ เราอย่าไปให้อะไรเยอะมากมายครับ FC เพราะว่าคนเหล่านี้นะครับ พูดกับเราอย่างพูดกับนู้นอย่างผมนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรยังไง ผมไม่ค่อยชอบคนประเภทนี้ครับ พูดกับเราอย่างพูดนั้นอย่าง ผมไม่ชอบ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่มาพูดนินทาลับหลัง อันนี้ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสิ <coughs> นะถ้าห่างได้ผมห่างครับถ้าห่างได้ผมห่าง เพราะว่าคนแบบนี้คือผมไม่อยากนั้นด้วยสิอ่ะนะครับ ไม่อยากเข้าใกล้แล้วก็ไม่อยากยุ่งนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราจิตเราตกอะนะครับง่ายสิเพราะว่าคนประเภทนี้เราช่วยเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่พอ จริงๆนะครับ เราช่วยเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอกครับนะสิเพราะฉะนั้น FC ครับ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ชีวิตคนเรานะครับ FC ครับ มันก็ไม่แน่ไม่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไปให้ค่าเยอะนะครับนะ ก็จะไป ผมดูข่าวอยู่ ผมดูข้อมูลด้วยว่าผมจะไปช่วยที่ไหนดีนะ FC โอเคครับทุกท่านก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะ FC เนาะ วันนี้ขออนุญาตนะครับนะ เป็นกำลังใจให้แสมแพมด้วยนะครับ แสมแพมก็เป็นเพื่อนทางโซเชียลที่ดีคนหนึ่งที่ไม่เคยทำร้ายผมตั้งแต่เรากลับมาดีกัน แต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยเป็นศัตรูกัน แต่ว่าจากศัตรูกลายเป็นมิตร ดีกว่าผลักมิตรให้เป็นศัตรู จำเอาไว้ มิตรแท้มิตรปลอมดูกันไม่ยาก ถึงเขาจะเป็นมิตรแท้แต่สร้างภาพก็ต้องชื่นชม อันไหนมิตรปลอมเราไม่เอานะ มิตรปลอมเราไม่เอาเลยนะครับ FC ครับนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับนะ คนเราเข้ามาหากัน อย่าใส่หน้ากากเข้ามาหากัน แล้วก็อย่าหวังผลประโยชน์อะไรมากเกินไปนะครับ ถ้าเราหวังผลประโยชน์อะไรมากเกินไปนะครับนะ มันจะอยู่กันได้ไม่ยาวนะครับ ผมฝากให้คิดด้วยนะครับทุกท่านนะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปไว้เพียงนี้ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับนะ ให้กัน ทำดีต่อไปครับนะครับ ทำดีต่อไปนะครับนะ ใครจะอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก็สู้ๆ ครับท่านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสมแพมนะ แสมแพมสู้ๆ ครับนะครับ